วิธีเอาชนะความเหงานะคะ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆนะคะกำลังรู้สึกเหงา หรือบางคนโสด ใช้ชีวิตแบบเหมือนรู้สึกว่าเป็นตัวคนเดียว มี 3 วิธีนะคะ 3 วิธีเอาชนะความเหงา นะ มาฟังกันนะคะ วิธีแรก คือ มีความฝันเป็นเพื่อนสนิท ที่วันนี้เรานะคะรู้สึกเหงา เพราะลีเมื่อก่อนลีเคยเป็นนะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตเหมือนกับเป็น pattern นะคะ ตื่นขึ้นมาทำงาน เป็นแบบเนี้ยวนไปอย่างเงี้ย วันนี้ให้เราถามตัวเองว่า ระหว่างที่เราทำงานไปทุกวันแน่นอนความฝันของเรา นะคะ มันก็จะแตกต่างกันออกไป หลายๆคนก็จะมีความฝันที่อยากจะให้ครอบครัว มีความเป็นอยู่ที่ดี แต่ว่า อยากจะฝากนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่อยากรู้สึกเหงา นี่อยากจะบอกว่าชีวิต ที่มีมิตินะคะ ที่มี รสชาติที่มีความหอมกรุ่นที่มันเป็นชีวิตที่กลมกล่อมนะคะ มันเป็นชีวิตของคุณเอง ที่คุณรู้สึกเหงาวันนี้ เพราะว่าคุณไปยึดติดกับอดีต หรือ ไปยึดติดกับอนาคตมากเกินไป เราไม่โฟกัสนะคะ ที่บอกว่าจงมีความฝันเป็นเพื่อนสนิท เมื่อไหร่ที่คุณมีเป้าหมายความฝันที่ มันนอกเหนือจากไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตประจำวันของคุณ คุณจะ มีชีวิตที่มันสนุกนะคะ ความฝันเช่น อย่างเช่นของลีลีอยากมี passive income ตั้งเป้าไว้เลยว่า ปลายปีนี้อยากมี passive income นะคะ สมองของเรา มันจะไปโฟกัสนะคะ random หาสิ่งที่จะมาทำให้เรา มี passive income คือการลงมือทำนะคะ The law of attraction นะคะ มันจะมีความหมายอยู่ในนั้น กฎแรงดึงดูดนะคะ จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าขาดการ action แล้วก็ลงมือทำ นะคะ ดังนั้นข้อ 1 จงมีความฝันเป็นเพื่อนสนิท ข้อ 2 นะคะ ฝึกจิตอยู่กับปัจจุบัน มีความฝันแล้วชีวิตปัจจุบัน คือ เวลาที่เรามีความฝันนะทุกคน การใช้ชีวิตของเรา ความฝันมันคือสิ่งที่เป็น passion ของคุณจริงๆ ทำเพื่อตัวของคุณจริงๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณรู้สึก cool รู้สึกเท่มากนะคะ แล้วจิตของคุณมันจะ อยู่กับปัจจุบัน ฝึกนะคะ เหมือนกับติตามว่าตอนเรายังเด็กนะคะ เราไม่ได้เขียนกอไก่เป็นเลย ตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่เราไม่ได้เขียนกอไก่ ได้ตั้งแต่วันที่วินาทีแรกที่เราเกิดมาเลยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อไหร่ที่มีการฝึก มันไม่ง่าย แต่สิ่งที่ยากมากกว่าการฝึกคือการไม่ฝึกเลยนะคะ พูดมันง่าย แต่ทำมัน ง่ายกว่า ทำทุกวันจนเป็นธรรมชาติจนเป็นเนื้อเดียวกันของคุณนะคะคือการฝึกจิตให้กับ อยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะโฟกัสถึงเป้าหมายความฝันของคุณที่มันเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็น passion ของคุณจริงๆคุณจะไม่รู้สึกเหงาอีกเลยนะคะแล้วก็3นะคะ ตระหนักอยู่เสมอว่าทุกอย่างนะคะเชื่อมโยงกัน อยู่ตลอดเวลาณวันนี้ที่คุณนั่ง อยู่ตรงนี้นะคะสมมติว่าคนเหงาคนโสดมองพระจันทร์คุณจะรู้ไหมว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะหรืออีก ต่างคนคนหนึ่งอ่ะก็นั่งดูพระจันทร์ดวงเดียวกันกับคุณ อาจจะนั่งดูดวงจันทร์ดวงดาวนะคะหรือแม้กระทั่งนั่งให้สายลมพัดผ่าน มันก็เป็นสายลมที่มาจากพื้นที่เดียวกัน นะคะเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะคำว่า alone ในภาษาอังกฤษนะคะซึ่งมาจากภาษาละตินนะคะ คือคำว่า all แล้วก็ one คำว่า alone นะแท้จริงในภาษาละตินนะคะหมายถึงทุกๆอย่างคือสิ่งเดียวกัน นั่นแหละนะคะเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวทุกคนค่ะนะที่วันนี้รู้สึกเหงาเพราะว่าเราไม่มี passion ในการดำรงชีวิต เราไม่มีความฝันเราไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายความฝันยังไงหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้มีแนวทางที่มันจริงจังให้กับตัวเองนะคะไม่ได้คิด นอกกรอบนะคะวันนี้นะคะทุกคนคะนะ3วิธีเอาชนะความเหงาคือ1นะคะมีความฝันเป็นเพื่อนสนิท2ฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็3นะคะตระหนักอยู่เสมอเสมอว่าทุกๆอย่างนะคะเชื่อมโยงกัน ตลอดเวลา นะคะ ขอให้ทุกคนมี vibration ในพลังบวกนะคะเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนด้านบวกนะคะจะทำให้ ความมั่งคั่งแล้วก็ความสำเร็จนะคะเคลื่อนย้าย เข้ามาหาคุณอยู่เสมอๆนะคะ